ก่อกำเนิดการประกันสังคมในประเทศไทย ประเทศไทยได้มีแนวคิดริเริ่มนำระบบประกันสังคมเข้ามาใช้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา โดยรัฐบาลในสมัยนั้นแต่งตั้งคณะกรรมการสังคมสงเคราะห์เพื่อศึกษาและพิจารณาวิธีการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางด้านสวัสดิการสังคม ได้นำแนวคิดรูปแบบวิธีการประกันสังคมมาจากต่างประเทศ และออกเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่พระราชบัญญัติดังกล่าวไม่ได้มีการดำเนินการในทางปฏิบัติ เนื่องจากมีหลายฝ่ายคัดค้าน เพราะไม่เข้าใจถึงผลดีของระบบประกันสังคม ต่อมาได้มีความพยายามที่จะผลักดันระบบประกันสังคมให้เกิดขึ้นในประเทศไทย จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีประกาศคณะปฏิวัติ ฉบับที่ หนึ่งร้อยสาม ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ให้มีกองทุนเงินทดแทน เพื่อจ่ายเงินทดแทนแก่นายจ้างขึ้นในกรมแรงงาน เมื่อมีการบังคับใช้กองทุนเงินทดแทนในระยะหนึ่ง นายจ้างผู้ใช้แรงงาน เริ่มเห็นความสำคัญของการประกันสังคม จึงเป็นส่วนร่วมที่สำคัญในการผลักดัน ให้มีระบบประกันสังคมจนเป็นผลสำเร็จ โดยออกเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน และจัดตั้งสำนักงานประกันสังคมขึ้น เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อรับผิดชอบการบริหารงานตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งได้ดำเนินการครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ทั้งนี้หลักการและวัตถุประสงค์ของการมีประกันสังคม เพื่อสร้างหลักประกันและความมั่นคงในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชน ตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิต ภายใต้หลักการสำคัญคือ การเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข โดยนายจ้าง ลูกจ้าง รัฐบาล ร่วมกันจ่ายเงินเข้ากองทุน เพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นสิทธิประโยชน์ให้แก่สมาชิกกองทุน ซึ่งหลักการดังกล่าวเพื่อให้ผู้มีรายได้มีส่วนช่วยเหลือตนเองและครอบครัว รวมทั้งช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างสมาชิกกองทุน เมื่อประสบความเดือดร้อน และเหตุที่ทำให้สูญเสียรายได้ในการดูแลตนเองและครอบครัว การดำเนินงานตามภารกิจของสำนักงานประกันสังคมตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ขอบข่ายความคุ้มครองประกันสังคม ในระยะเริ่มแรกของการดำเนินงานกองทุนประกันสังคม ให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้างในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไป โดยมีสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมในขณะนั้นจำนวน สามหมื่นสองร้อยห้าสิบห้า แห่ง และผู้ประกันตนจำนวน สองจุดเก้า ล้านคน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ขยายความคุ้มครองไปสู่ลูกจ้าง ในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ขยายความคุ้มครองไปสู่ลูกจ้างในสถานประกอบการตั้งแต่ หนึ่ง คนขึ้นไป จนถึงปัจจุบันนี้มีผู้ประกันตน สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ล้านคน และสถานประกอบการ สี่แสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้า แห่ง การให้ความคุ้มครองสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ความคุ้มครองใน สี่ กรณี ได้แก่ เจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ และเสียชีวิต ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ขยายความคุ้มครองอีก สอง กรณี คือสงเคราะห์บุตร และชราภาพ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ขยายความคุ้มครองในกรณีว่างงาน เป็นผลให้ระบบประกันสังคม ให้ความคุ้มครองครบ เจ็ด กรณี ตามมาตรฐานการให้ความคุ้มครองประกันสังคม ตามหลักการองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้สิทธิประโยชน์ดีที่สุดในโลก ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ได้มีการพัฒนาและเพิ่มสิทธิประโยชน์แต่ละประเภทมาโดยตลอด และในพระราชบัญญัติประกันสังคม ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตน เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น ผู้ประกันตนมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีคลอดบุตรไม่จำกัดจำนวนครั้งผู้เจ็บป่วยเรื้อรัง มีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีตาย และกรณีสงเคราะห์บุตรคราวละไม่เกิน สาม คนเป็นต้น การบริหารการลงทุนเพื่อสร้างเสถียรภาพให้แก่กองทุน ในปีแรกของการดำเนินงานกองทุนประกันสังคม มีเงินสะสม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และเติบโตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มีเงินลงทุนสะสมกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท ซึ่งถือเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย โดยเงินสะสมกองทุนส่วนใหญ่ จะเป็นเงินออมกรณีชราภาพ ซึ่งต้องนำไปลงทุนเพื่อเพิ่มผลตอบแทนสำหรับนำไปจ่ายเงินบำนาญชราภาพ และเพิ่มสิทธิประโยชน์อื่นๆให้กับผู้ประกันตน เงินสะสมกองทุนดังกล่าว ประกอบด้วย เงินสมทบที่จัดเก็บได้ แปดแสน กว่าล้านบาท และดอกผลจากการลงทุนสะสมกว่า สามแสน ล้านบาท คิดเป็นอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ต่อปี ต่อจากนี้ไป สำนักงานประกันสังคมได้วางยุทธศาสตร์สำนักงานประกันสังคมระยะ ห้า ปีข้างหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานประกันสังคมได้กำหนดยุทธศาสตร์สำนักงานประกันสังคมระยะ ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมี วิสัยทัศน์ก้าวสู่องค์กรประกันสังคมชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน ประกอบด้วย หก ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยกระดับการให้บริการสู่สากล สร้างการรับรู้และเข้าใจในคุณค่าของการประกันสังคม มุ่งพัฒนาสิทธิประโยชน์ ควบคู่กับการพัฒนาระบบเงินสมทบ และการลงทุนที่มีเสถียรภาพและศักยภาพสูง การรื้อปรับและยกระดับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการบริหารสารสนเทศ การพัฒนาการบริหารจัดการทุนมนุษย์ การพัฒนาองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง ทันสมัย คล่องตัว โปร่งใส และมีธรรมาภิบาล Operator Regulator ระบบประกันสังคมไทย ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการวางรากฐานระบบประกันสังคมอาเซียนได้อย่างโดดเด่น เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ สำนักงานประกันสังคมจำเป็นต้องปฏิรูปการดำเนินงานดังนี้ การปฏิรูปเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืนให้แก่ผู้ประกันตน โดยให้กองทุนประกันสังคมมีเสถียรภาพสามารถจัดเก็บเงินสมทบได้เพียงพอ และสมดุลกับการจ่ายประโยชน์ทดแทน ซึ่งตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา สำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ ในขณะที่ยังคงจัดเก็บเงินสมทบในอัตราเดิมมาโดยตลอด ประกอบกับไม่มีการปรับเพิ่มฐานค่าจ้าง ในการคำนวณเงินสมทบสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และต่ำสุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนทั้งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา กองทุนประกันสังคมเริ่มจ่ายเงินบำนาญชราภาพให้แก่ผู้ประกันตน และประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ จะส่งผลให้กองทุนมีภาระผูกพันในการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากไม่มีมาตรการใดๆรองรับ เช่น การปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบ การขยายอายุเกษียณ การเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุนเป็นต้น อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพกองทุน การปฏิรูปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการลงทุน โดยในระยะแรกจำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างสำนักบริหารการลงทุน จากปัจจุบันเป็นเพียงหน่วยงานภายใน ให้มีสถานะเป็นกองตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ และในระยะต่อไป ผลักดันการจัดตั้งหน่วยงานพิเศษเป็นหน่วยงานโอเปอเรเตอร์เพื่อทำหน้าที่บริหารเงินลงทุน โดยมีสำนักบริหารการลงทุน สำนักงานประกันสังคมทำหน้าที่เป็นหน่วยงาน Regulator กำกับ ดูแล ตรวจสอบการดำเนินงานหน่วยงานพิเศษ ปฏิรูปการบริหารองค์กรให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยกำหนดวิธีการได้มา คุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามของคณะกรรมการประกันสังคม รวมถึงต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินของคณะกรรมการต่อปปช.กำหนดวิธีการได้มาของที่ปรึกษาในคณะกรรมการประกันสังคม และคณะกรรมการการแพทย์ที่ต้องมาจากการสรรหาตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด กำหนดให้มีคณะกรรมการตรวจสอบ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นผู้แต่งตั้ง เพื่อกำกับดูแลความโปร่งใสได้มาตรฐาน การเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนอย่างสม่ำเสมอ ก้าวต่อไปในปีที่ ยี่สิบหก และปีต่อๆไป พวกเราชาวประกันสังคมจะมุ่งมั่นไม่หยุดยั้ง สร้างสรรค์หลักประกันชีวิต โดยรวมกันเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของผู้ประกันตน เพื่อให้ลูกจ้าง ผู้ประกันตน มีหลักประกันความมั่นคงในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนตลอดไป ยี่สิบห้า ปีก้าวไกล ก้าวต่อไป ปฏิรูปประกันสังคม